โอเค สวัสดีวันนี้ คราวนี้เรามาดูบ้าน ถัดไปคือบ้านหันหน้าทิศตะวันออกเฉียงใต้ นะคะ อันนี้น่าจะมีเยอะเนาะ บ้านหันหน้าทิศตะวันออกเฉียงใต้ โอ้โห ซื้อลอตเตอรี่ด่วนเลยนะ เด้งดงเด้งดุงดังดุงดังเลย นะ เพราะดาวโชคลาภมาเจอกับดาวโชคลาภและเสริมด้วยดาว 20 ปีที่เป็นดาวมั่งมีสีสุข โอ้โห 3เด้งแล้วนะ อันนี้คือ3เด้งของทั้งปี ทั้งปีเลย3เด้ง แล้วมีอีกคือเดือนตุลาเดือนเดียวที่มี4เด้ง แต่ทีนี้อย่าลืมนะ เด้งดี มาดีมาเยอะ เด้งไม่ดีก็มาเยอะเหมือนกัน มันก็เป็นเงาตามตัวนะ อยู่ที่เราอ่ะ จะไป activate มัน ที่ดีหรือเปล่า ก็ต้องระวังอย่าไป activate ใน จุดที่มันไม่ดี จุดที่ไม่ดีของบ้านมี4ที่ ตะวันออกเฉียงเหนือ ตะวันออก ตะวันออกเฉียงใต้ แล้วตะวันตกเฉียงใต้ สี่ทิศนี้ เก็บให้เงียบ ปิดล็อก ทำความสะอาดจัดให้เป็นระเบียบ ห้ามขุด ห้ามเจาะ ห้ามเคาะ ห้ามเสียงดัง เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ไอ้4เด้งไม่ดี 3เด้งไม่ดีเนี่ย มันมาเกิดกับเรา หรือให้เกิดน้อยที่สุดนะ ส่วนในจุดที่ดีนี้นะโหจัดให้สะอาดเลี่ยมให้มีการโฟลว์ทุกอย่างดี เปิดไฟสว่างไสวนะคะ ก็คือ กลางบ้านแล้วใช่ไหม ถ้าบอกเป็นทิศก็คือทิศเหนือทิศใต้และตรงกลางบ้าน แล้วก็ทิศตะวันตก ของบ้าน สี่ทิศนี้ดีมาก ดีมากๆ ต้อง activate มันนะ เราจะได้รับโชคเต็มๆเลยนะคะ แต่ทีนี้บางคนไม่รู้ไงบ้านทิศอยู่ตรงไหนวะอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราบอกให้ว่าโดยประมาณนะคะ ก็คือหันหน้าออกหน้าบ้านใช่ไหม ปุ๊บ ตรงกลางบ้านจุดที่1ละที่เราต้องทำให้มันดี เปิดไฟสว่างไสวที่ต้องพื้นที่สะอาดจัดเพื่อให้เรียบร้อย เดินทางเหินสะดวกสบายไม่มีอะไรมาเกะกะนะ ตรงกลางบ้านละ แล้วก็ ทางด้านหน้าขวามุมขวาของบ้านนี่อีกจุดหนึ่ง นะทำอะไรก็สำเร็จ แล้วก็จุด ที่3ก็คือ หลังบ้านทางขวา มุมขวา เมื่อกี้มุมหน้าขวา นี่มุมหลังขวา อันนี้ก็ดีมากเลย อุดมสมบูรณ์ชีวิตนะ ไปจัดให้เรียบร้อยบ้านอย่าให้รกรุงรัง อย่าให้สกปรก นะคะ เนี่ย3จุดนี้นี่คือดีมากๆ แล้วมีจุดอีกจุดหนึ่งที่ดีคือความสัมพันธ์มันสำคัญนั่นในบ้านความสัมพันธ์เนี่ยเรื่องของความสัมพันธ์ก็ดี แต่เผอิญนู้นก็มีดาวร้ายมาตัด มันก็เลยเด่นแต่ว่า เด่นได้แค่ประมาณ 75% ไม่ถึง 100% หรอกนะ เพราะมันมีดาวมาตัด ก็คือทิศ ประตูบ้านด้านหน้าใช่ไหม มุมซ้ายหน้าบ้าน อันเนี้ยจะ ก็ดีเรื่องด้านความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีผลที่นี่ดูแล้วนะ หน้าบ้านเราใช่ไหม สองมุมดีถูกปะเหลือตรงกลาง ตรงกลางเนี่ย มีดาวไม่ดีมาลง อันนี้ต้องระวังต้นไม้ตั้งหรือเอาอ่างปลาวางเลยนะ เพราะเราต้องเข้าออกถ้าประตูบ้านเราอยู่ตรงกลางเลยนะแต่ถ้าประตูบ้านเราอยู่ทางขวา ปุ๊บโอ้โหสบายดีเลยทำให้มันโฟลว์ดีๆนะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ นะถ้าอยู่ทางซ้ายอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงมันก็ดีมันก็ยังดีอยู่แต่ก็ต้องระวังนิดนึงอย่าเสียงดังอย่าขุดอย่าเจาะนะจำไว้ นั่นแหละ ที่ต้องระวังมีเท่านี้เนาะ บ้านนี้โชคดีมากซื้อลอตเตอรี่อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่ถูกแล้วมาเผื่อเรามั่งนะ <laughs> ซิงเจียอยู่อีซิงหัวใช้ รวยๆนึง บาย